ผม ACHILL Channel นะครับ EP นี้ผมก็ยังอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม EP นี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่ผาสุดแผ่นดินนะครับ ผาสุดแผ่นดินเป็นรอยต่อของสามภาค สามจังหวัดนะครับ ภาคเหนือจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคอีสานจังหวัดชัยภูมิ ที่ตั้งตัวอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม และก็ภาคกลางจังหวัดลพบุรี ผาสุดแผ่นดินมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก็ไปเบิ่งคลิปกันต่อเลยครับ พี่น้องชาว AFC อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม หลากหลายความบันเทิง หลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel สวีดัส สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว AFC ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาในภาษาลม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่ผาสุดแผ่นดิน ผาสุดแผ่นดินเป็นหนึ่งในห้าแลนด์มาร์คของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ผาสุดแผ่นดินเป็นเขตติดต่อของสามภาค ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางจังหวัดลพบุรี ภาคเหนือจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคอีสานจังหวัดชัยภูมิ ที่ตั้งตัวอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ก็ตามผมไปเบิ่งไปชมเลยนะครับ ว่าผาสุดแผ่นดินจะมีความสวยงามขนาดไหน ตามผมไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิ่งไปชมกันครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว AFC ตอนเนี้ยผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาที่ผาสุดแผ่นดินนะครับ ผาสุดแผ่นดินเนี่ยเป็นผาที่เชื่อมต่อกัน หน้าผาที่เชื่อมต่อกันประมาณสามภาคสามจังหวัดนะครับ ภาคเหนือจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคอีสานจังหวัดชัยภูมิ ที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ตัวของผาสุดแผ่นดินเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ และก็ภาคกลางของจังหวัดลพบุรีนะครับ ติดต่อกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าและพันธุ์พืชภูซับลังกา จังหวัดลพบุรีนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่ก็เป็นหนึ่งในห้าจุดแลนด์มาร์คของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่ก็เป็นครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 นะครับ แล้วก็เป็น รอบ 3 ปีนะครับ ของผมที่พา 3 ปีติดกันนะครับ ที่พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม มาเที่ยวที่ผาสุดแผ่นดินนะครับ พี่น้องชาว AFC ช่วงเนี้ยอย่างที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังมาว่า อุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนี่ย เป็นช่วงหน้าท่องเที่ยวนะครับ ช่วงทุ่งดอกกระเจียวบาน จะมีอยู่ 3 เดือนนำกันนะครับ พี่น้องชาว AFC ก็จะมีรถราง มีช่วงเดือนมิถุนากรกฎาสิงหา สิ้นเดือนสิงหาเนี่ย ทุ่งดอกกระเจียวก็จะเบิดแล้ว ก็รถรางก็จะบ่มีให้บริการเหมือนกันนะครับ แต่สามารถขับรถขึ้นมาถึงผาสุดแผ่นดินได้เหมือนกันนะครับ พี่น้องชาว AFC ตอนนี้ผมพาพี่น้องชาว AFC ยืนอยู่บนเทือกเขาพังเหย จุดตรงเนี้ยเป็นจุดสูงสุดของเทือกเขาพังเหยนะครับ ซึ่งมีความสูงของมากกว่าน้ำทะเลตั้งแต่ 200 เมตรถึง 846 เมตร จากน้ำทะเลบริเวณหินกลุ่มโคราชนะครับ พี่น้องที่มีอายุราวๆ180 ล้านถึง 230 ล้านปีนะครับ ตรงเนี้ยเป็นจุดสูงสุดของเทือกเขาพังเหย และยังเป็นจุดสูงสุดของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ผาสุดแผ่นดิน เป็นหนึ่งในสี่จุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ พี่น้องอุทยานแห่งชาติป่าหินงามมีอย่างแดผมจะเล่าให้ฟังคลิปนี้ไหมนะครับ มีผาสุดแผ่นดินลานหินนอ ชุงดอกกระเจียวนะครับ ที่เป็นจุดนิยม ของอุทยานแห่งชาตินะครับ แล้วก็
ไปไหนแล้ววะ
ผาสุดแผ่นดินนะครับผาสุดแผ่นดิน ทุ่งดอกกระเจียวลานหินนอลานป่าหินงาม แล้วก็ที่ผมอยากแนะนำพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวพี่น้องชาว AFC นะครับ ก็คือ เส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอลักนะครับ มี 10 จุด 10 สถานีที่น่าสนใจนะครับ พี่น้องชาว AFC มื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 17 สิงหานะครับ ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมมาแล้วเกิดอุบัติเหตุอย่างมากเลยนะครับ พี่น้องชาว AFC ไอ้กล้องพังนะครับ พี่น้องชาว AFC บ่สามารถดึงข้อมูลในโทรศัพท์ออกมาลงได้นะครับ เลยมาถ่ายเก็บ เลยมาถ่ายใหม่นะครับ พี่น้อง เพื่อไปให้พี่น้องชาว AFC เบิ่ง เพราะว่าถ้าสิ้นสุดเดือนสิงหาแล้ว ทุ่งดอกกระเจียวก็จะเบิดนะครับ พี่น้องชาว AFC จะช่วง 3 เดือนเนี้ยเป็นหน้าท่องเที่ยว บึงดอกกระเจียวของสองอุทยานนะครับ คืออุทยานแห่งชาติป่าหินงามกับอุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ ทุ่งดอกกระเจียวจะบานช่วง 3 เดือนนะครับ จะมีแค่สองอุทยานนะครับ ในจังหวัดชัยภูมิ ผม ACHILL Channel นะครับ EP นี้ผมก็ยังอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม EP นี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่ผาสุดแผ่นดินนะครับ ผาสุดแผ่นดินเป็นรอยต่อของสามภาค สามจังหวัดนะครับ ภาคเหนือจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคอีสานจังหวัดชัยภูมิ ที่ตั้งตัวอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม และก็ภาคกลางจังหวัดลพบุรี ผาสุดแผ่นดินมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก็ไปเบิ่งคลิปกันต่อเลยครับ พี่น้องชาว AFC ผมออกจากจุดนี้แล้ว ผมก็จะพาพี่น้องเดินเบิ่งรอบๆ บริเวณผาสุดแผ่นดินนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่ก็อย่างที่ผมเล่ามาให้พี่น้องฟังว่า เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมพาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 3 ติดต่อกันของการมาชมทุ่งดอกกระเจียวนะครับ พี่น้อง การมาเที่ยวผาสุดแผ่นดินนะครับ เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุอย่างมากเลยนะครับ พี่น้อง
ตรงนี้เย็นหน่อยครับ ตรงนี้
เนื่องอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย วันจันทร์ที่แล้ววันที่ 12 นะ สิงหานะครับ พี่น้องชาว AFC
รัวจริง
ไม่ต้องนับ
ผมได้มาเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้ว แต่เนื่องจากกล้องผมโดนฝนนะครับบ่สามารถดึงข้อมูลได้ มื้อนี้ผมเลยกลับมาเก็บ กลับมาถ่ายเพื่อไปให้พี่น้องชาว AFC เบิ่งใหม่ หลังจากเดือนสิงหาไปแล้ว
โอเค ดีดีตรงมองโน่นมองกล้องพี่เขาโน่น
ทุ่งดอกกระเจียวก็จะเบิดแล้วนะครับ พี่น้องชาว AFC ไฮไลท์ที่นี้ก็คือทุ่งดอกกระเจียว จะมี3 เดือนนำกันต่อ 1 ปีนะครับ ปีหนึ่งจะมี3 เดือน มีช่วงเดือนมิถุนากรกฎาสิงหา โดยเฉพาะวันที่ 28 กับวันที่ 28 กรกฎาคมกับวันที่ 12 สิงหานะครับ ประชาชนนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวมาชมกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากวันที่ 28 กับกรกฎาคมกับวันที่ 12 สิงหา ทางอุทยานแห่งชาติเปิดให้เข้าฟรีนะครับ เนื่องจากเป็นวันแม่และวันเกิดของรัชกาลที่ 10 นะครับ พี่น้องชาว AFC แล้วก็มีอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 5 ธันวามหาราช ทางอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศไทย ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชม มาเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติฟรีนะครับ พี่น้องชาว AFC ซึ่งเป็นวันสำคัญของไทยเฮา ผมก็ได้พาพี่น้องเดินมาด้านล่าง อีกจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของผม นี่เป็นบัตรการครั้งแรกนะครับ ที่ผมต้องมาเก็บคลิปซ้ำเป็นอาทิตย์ที่ 2 ติดต่อกันนะครับ พี่น้องชาว AFC เนื่องจากคลิปของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยบ่สามารถดึงได้จากคลิปเลยนะครับ แล้วทางไอคาวก็บ่ได้สำรองข้อมูลไว้เลยมื้อนี้ มาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน่าจะสวยกว่าอาทิตย์นี้นะครับ แต่น่าเสียดายบ่ได้เก็บบรรยากาศ ไปให้พี่น้องชาว AFC เบิ่งบางทีอาจจะดึงข้อมูลได้อาจจะมีลงย้อนหลังนะครับโทรศัพท์พังตอนเนี้ยตรงเนี้ยก็เป็นจุดแลนด์มาร์คของผาสุดแผ่นดินอีกทีหนึ่งนะครับ พี่น้องชาว AFC
เขานี่เป็นชื่อนี่
ครับเราปลูกป่าด้วยกันได้นะครับ เป็นกิจกรรม
ตรงนี้ก็เป็น นั่นนะครับเป็น ตัวยืนออกไป หน้าผานะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวประชาชน มาชมวิวเบิ่งความสวยงาม ของ ตัวผาสุดแผ่นดินนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่ครับ เป็นเขตติดต่อของ สามภาคนะครับ พี่น้องชาว AFC ผาสุดแผ่นดินเป็นจุดที่สูงที่สุดของอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงาม และเป็นจุดที่สูงที่สุดของเทือกเขาพังเหยนะครับ พี่น้องชาว AFC คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมากผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่ ผาสุดแผ่นดินในเขตอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงาม ตำบล
มันไปแล้วมันก็หายเลย
บ้านไร่อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่อุทยานแห่งชาติที่อยู่ในจังหวัดชัยภูมินะครับ ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่ผาสุดแผ่นดิน ผาสุดแผ่นดินเนี่ยเป็นหนึ่งใน5จุดแลนด์มาร์คของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามผาสุดแผ่นดิน ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมกันดีนะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ไปกินอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ bye bye ACHILL Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ